ผิงไฟอ่ะ นี่เลย อุ่น กินเยอะๆเหมียว เอามาช่องพาเอามาช่องพาฮ่านี่เลยคือชุดกะเหรี่ยงโปแบบเต็มยศนะคะ
เอามาช่องผัด
เขาจะใส่ทั้งสร้อยแล้วก็ใส่ทั้งกำไลข้อมือที่ขับรถไปเชียงใหม่กันค่ะ นี่เลยเอามาช่องพาผมวิมงค่ากินในกแกสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนนี้นะคะปออยู่ที่บ้านแม่งูดนะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะของวันนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ เสียงปอก็เปลี่ยนไปนะคะ เช้าๆแบบนี้ก็มีกับข้าวให้เรากินนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง กับข้าวจะเป็นกับข้าวง่ายๆนะคะ นี่ทุกคน นี่เป็นแกงปลาแห้งนะคะ ยายแอปอทำไว้นะ แล้วก็เป็นผักจอ นี่เลย วันนี้กินสองอย่างนี้นะคะอากาศเย็นแล้วปออยากผิงไฟอ่ะ นี่เลย อุ่น <sighs> พ่อ เย็นไหมพ่อ เย็นไหมคะ
เย็นหน่อยๆเย็นหน่อยๆไม่
เย็นหน่อยๆ
ค่อยไปเย็น
<laughs> เย็นอยู่นะเนี่ยมันจะเย็นหน่อยๆปอเย็นอยู่นะเสียงน้องอย่าเปลี่ยนเลย
เย็น จ้ะเย็นพ่อเย็นธรรมดาเย็นไม่ได้
นี่เลยทุกคน บรรยากาศยามเช้าของวันนี้นะคะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนค่อยแต่งตัวต่อ รอทานข้าวนะคะ ยายแอปอก็ทำกับข้าวให้น้องเหมียวนะคะ ให้น้องเหมียวกินนี่ กินเยอะๆเหมียว เลยไหมจ๊ะ <laughs> นี่เลยบรรยากาศช่วงเช้าพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ ย้อนแสงไปหน่อย กินข้าวยามเช้ากันค่ะ ที่ปอถ่ายไปมี2เมนู แต่ว่ามีอีกเมนูเพิ่มมาก็คือเป็นเมนูที่ทำไว้แล้วช่วงเย็นของเมื่อวาน แต่ว่ายังกินได้อยู่ เช้าๆแบบนี้เราก็กินอะไรที่มันง่ายๆค่ะทุกคน ผักจอนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพ ฮ่าฮ่ามากินด้วยกันไหมคะ ไม่ปอกินแบบนี้นะอร่อย อร่อยไหมจ๊ะพ่อ
อืม
อร่อยไหมจ๊ะยาย
อร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยค่ะทุกคน ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนคะสวัสดีหลังจากที่แอปอกินข้าวยามเช้าไปนะคะแอปอก็มาเปลี่ยนชุดค่ะวันนี้แอปอมาใส่เป็นชุดกะเหรี่ยงโปเต็มยศเลยนะคะเดี๋ยวแอปอถ่ายให้ดูกล้องหลังค่ะทุกคนคือจะบอกว่าวันนี้แอปอมาเยี่ยม พี่แกลกับพี่ปีนะคะที่บ้านหลังนี้ปอก็เลยขอยืมชุดกะเหรี่ยงโปชุดสาวกะเหรี่ยงโปเมื่อก่อนนะคะเขาจะใส่แบบนี้เลยเดี๋ยวปอเข้าไปทักทายกันก่อน นี่ทักทายอีกแล้วนะคะแอบย้อนแสงไปนิดหน่อยแล้วก็จะมาทักทาย เอามาช่องพาเอามาช่องพาฮ่า
เอามาช่องผ้าเถอะ เอามาช่องผ้าที่เขาอยู่บ้านเขาจะเอามาช่องผ้า
นี่พี่แกละนะคะ
เดี๋ยวจะนั่นช่วย
เดี๋ยวจะโชว์แม่เบส
เดี๋ยวจะต้องเจนะเอามาช่องผ้า
นี่ทุกคนค่ะปอจะบอกว่าวันนี้ปอมาแปลงโฉมหลังจากที่เมื่อเช้าสภาพเซอร์มากเลยวันนี้ก็มาเป็นสาวนะคะชุดแบบนี้ก็คือสาวที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไงเต็มยศเต็มยศ <laughs> นี่เลยคือชุดกะเหรี่ยงโปแบบเต็มยศนะคะเขาจะใส่ทั้งสร้อยแล้วก็ใส่ทั้งกำไลข้อมือที่ทำมาจากกระดุมเสื้อนะคะนี่ทุกคนเห็นสร้อยนี้ไหมล่ะใส่อย่างนี้แล้วความจริงอะถ้าเมื่อก่อนเขาใส่เต็มคอเลยนะคะแต่ว่าอันนี้เราได้มาประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะนี่ที่นี่ก็คือเป็นบ้านของ พี่เชียนะคะพี่แกลกับพี่ปีนะที่นี่เลยนี่ บ้านกะเหรี่ยงโปเมื่อก่อนอาจจะเป็นแบบนี้นะคะมีคุณพ่อไอปอก็มานั่งเฝ้าด้วยนะคะเพราะว่า เป็นโซเฟอร์ของเรานะคะ <laughs> ใช่ไหมคะ สวยไหมพ่อลูกใส่แบบนี้แปลกตาไหม
ไปตามา
แปลกตาเพราะว่าแอปปอไม่เคยใส่แบบนี้เลยนะคะแล้วก็แอปปอได้ทำการม้วนผมด้วยนี่เราเก็บผมเรียบร้อยนะคะอันนี้คือเราไม่ได้ม้วนแบบใช้หนังยางหรือว่าใช้ปิ่นอะไรเลยนะเราม้วนแบบใช้มือเลยนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย
อย่าก็เลยไม่
นอนเลย นี่เดินเข้ามานั่งต่อ นี่เลยถ้าใครเห็นชุดแบบนี้นะคะชุดแบบนี้ก็คือเป็นชุดที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะสาวๆเขาก็จะใส่อย่างนี้กันเลยค่ะทุกคน เรียบร้อยวันนี้ปอมาแปลงโฉมนะเดี๋ยวไปกันต่อ <laughs> ทุกคนคะหลังจากที่แอปอทำคลิปลงเพจแอปอเรียบร้อยเนาะใส่ชุดกะเหรี่ยงโปเต็มยศแล้วเนี่ยแอปอก็จะเดินทางขึ้นเชียงใหม่แล้วค่ะด้วยรถที่แอปอซื้อมานะคะรถคันแรกเลยนี่ ก็จะขับขึ้นเชียงใหม่กันค่ะก็มาให้กำลังใจแอปอด้วยนะแอปอไม่รู้ว่า จะพยายามขับให้ดีที่สุด <laughs> เดี๋ยวไปกันไปเชียงใหม่ go to ทุกคนคะตอนนี้นะคะแอปอก็อยู่ในรถเรียบร้อยแล้วค่ะแอปอกำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่แล้ว
เอาเลย ก่อนนะมึง
นี่พ่อแอปอก็นั่งข้างๆนี่นะคะเดี๋ยวเราจะขับรถไปกันเถอะ go ค่ะแอปอก็ขับรถไปเชียงใหม่กันค่ะ นี่เลย ได้รถมาแล้วก็จะขับขึ้นเชียงใหม่กันไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงก็รอติดตาม <laughs> ไม่ใช่หรอกมันต้องไปได้ดีแน่นอนมันต้องปลอดภัยเพราะว่าเราค่อยๆขับนะฮะ มือใหม่ฝึกขับ นี่เลยทางกลับบ้านของเรา
บัตเตอร์อะไร โอ้ โอ้ นี่นะคะ
นี่ทุกคนทางที่แอปปอได้ขับไปนะคะ ทุกคนคะไปกันต่อค่ะเนี่ยปอก็ขับรถมาจอดไฟเขียวไฟแดงแล้วเดี๋ยวจะขับรถไปต่อนะ ตื่นเต้นมีน้อย
ทำน้อยจ้ะ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
น้อย
ค่ะตอนนี้นะคะปอก็มาถึงที่พักอย่างปลอดภัยค่ะโอ้โห กลัวเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะว่าเราต้องแซงรถใหญ่นะเป็นครั้งแรกเลยที่ไปโอ้โหคือแบบ <sighs> ตื่นเต้นไม่น้อยก็จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปอด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย